อะไรมาประชาสัมพันธ์ครับ
มีปืน sniper ครับ
จะเอามาทำอะไรครับเนี่ย
มาแจกครับ
โอ้จะมาแจกเหรอครับอ่ะแล้วต้องทำยังไงครับถึงจะได้
ต้องกดติดตามลีโอก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวลีโอไปจะไปชบะ <laughs> ไปประชาสัมพันธ์ในช่องลีโอครับ
สวัสดีครับทิกเกอร์จอมป่วนครับ
สวัสดีครับเด็กๆทางบ้านวันนี้น้องทิกเกอร์และพ่อโอเล่ครับมีของเล่นชิ้นใหม่จะมาทำการรีวิวอีกแล้วครับ ในวันนี้จะเป็นรถรถอะไรทิกเกอร์ รถบิ๊กฟุตอ่ะมาดูใกล้ๆครับ นี่เป็นรถบิ๊กฟุตคันใหญ่ครับ ที่เห็นอ่าเห็นที่ที่ยางที่ยางนี่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่รถที่เล่นแล้วนะดูให้ดีครับอันนี้เป็นสีครับเขา paint paint มาที่ยางเลยเป็นเหมือนกับเอ่อไปลุยโคลนมาแล้วโคลนมันดีดที่ล้อครับ และตอนนี้เด็กๆทางบ้านนะครับที่ดูอยู่พร้อมจะแกะกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปแกะกันเลย แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวมาดูรูปร่างของรถก่อนครับนี่ที่ตัว body ของรถนะครับจะเป็น เป็นพลาสติกนะครับ
พลาสติกเหมือนนี่
เหมือนกับรถรถ drift คันใหญ่เลยไม่ใช่ เอ่ออันนี้มันเป็นคล้ายๆอะไรพลาสติกบางๆครับลดน้ำหนักของตัวรถอันนี้น่าจะวิ่งได้เร็วขึ้นครับ ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับอ่าขับเคลื่อนสองล้อหลังโอเค
ตรงล้อแหลมมาก
นี่เห็นป่ะเขาสลัดสีครับคล้ายๆกับรถที่ไปลุยโคลนมาครับแล้วยังไม่ได้ล้างดูที่ล้อครับตอนนี้เปิดเครื่องหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เปิดแล้วอ่ะโอ้โอเคมีไฟหน้าป่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยอ่ะไปทดลองเล่นครับไปทดลองเล่นเลย
อ่า
เดี๋ยวมาดูความเร็วของรถคันนี้ โอ้วิ่งเร็วดีนะ ไปทิกเกอร์ซิ่งซิ่ง
เออ
สองหนึ่ง
หมดดีมากเลย
มันมันเป็นยังไงลูกรีโมทเป็นไง
อันนี้มันถอยหลัง อันนี้มันเดินหน้า
อ้าวมันสลับกันเหรอ เดี๋ยวนะอ่ะทิกเกอร์ทิกเกอร์กดเดินหน้า อ้าว อ่ะลองใหม่ลองใหม่ อ่ะอันนี้ถอยหลังอ๋อถ้ากดเดินหน้ามันจะถอยหลัง แต่ถ้ากดถอยหลังอ่ะ กดถอยหลัง
เดินหน้า
มันเดินหน้า <laughs> แปลกดีแปลกดี อ่ะ ถือว่าต้องต้องฝึกฝึกเอ่อทำความเข้าใจกับรีโมทก่อนอ่ะไปทิกเกอร์ลองเล่นครับ วิ่งไปยาวๆเลยดูได้มันไปได้ไกลแค่ไหน ถอยมาทิกเกอร์ถอยถอยถอย
เออ ไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบลุยน้ำกันครับ
อ้าวไปไปลุยน้ำ แล้วมันจะรอดไหมทิกเกอร์อย่างเงี้ย
<laughs>
รอดไปไปลองดูครับ เดี๋ยวค่อยดู ว่ารถคันนี้จะรอดหรือเปล่าอ่ะทิกเกอร์พร้อมหรือยัง อ่ามาเลยมาหาพ่อมาหาพ่อครับ ช้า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 ๆลูกอย่าลุยแรง มาเลยน้ำไม่ลึกมากนะครับเอาแค่พอลุยได้ อ่าไปไปโอ้โอ้ลุยได้โอเคโอเคถอยทิกเกอร์ถอยวนกลับครับ อ่าลุยได้ลุยได้ยังพอโอเคอยู่ครับ อืมไปแบบ slow ครับ อ่าถอยถอยถอย ไปเลยทิกเกอร์ไปลุยโอ้ยมาทิกเกอร์มาทิกเกอร์มา มาหาพ่อมาหาพ่อ อ๋อค่อยๆลุยครับไป slow slow โอ้ยลุยสวยอันนี้ลุยสวยครับ เอาเลี้ยวทิกเกอร์เลี้ยวไปงุ้นเลี้ยวไปงุ้นเลยยืนงี้ลูกมามองเลี้ยวไปนู้น ไปเลี้ยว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  ไปได้เปล่าไป อ๋อโอ้
โอ้ไปแล้ว
โอ้ยเอาชนแล้วทิกเกอร์มามาหาพ่อมาหาพ่ออย่างงี้ มาเลยเดินหน้า โอ้
อ๋อ
ไปไปไป
อืม
อ้าวฐานอ่อนแล้วมั้ง
ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหวแล้ว มามาโดดมาอ่ายังโอเคอยู่เครื่องยังแรงอยู่ครับอ่าทิกเกอร์มาฝากพี่ๆหน่อยครับ
คน พี่ๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องทิกเกอร์ด้วยอ้าว
สวัสดีครับลีโอโชกาครับ
โอ้โหวันนี้พี่ลีโอโชกาครับมาเยี่ยมช่องของน้องทิกเกอร์ครับวันนี้มีอะไรมาประชาสัมพันธ์ครับ
ปืน sniper ครับ
จะเอามาทำอะไรครับเนี่ย
มาแจกครับ
โอ้จะมาแจกเหรอครับอ่ะแล้วต้องทำยังไงครับถึงจะได้
ต้องกดติดตามลีโอก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวลีโอไปจะไปชะ <laughs> ไปประชาสัมพันธ์ในช่องลีโอครับ
<laughs> ลีโอพูดผิดพูดถูก สงสัยจะดีใจครับวันนี้อ่าลีโอมาที่ช่องของทิกเกอร์โชว์นะครับแล้วก็มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมของลีโอโชกากอ่ะถ้าเด็กๆคนไหนนะครับที่อยากรู้นะครับก็กดติดตามครับตรงไหนครับลีโอ
ตรงนี้นะครับ
อ่าตรงนี้ครับที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นช่องของลีโอโชกากครับกดติดตามแล้วไปติดตามรายละเอียดที่ช่องนั้นได้ครับคลิปนี้พอโอเล่ทิกเกอร์ลีโอครับอ่าลีโอมาตอนจบแล้วนะพอโอเล่มารีวิวคันนี้ครับอ่าต้องขอตัวลาไปแล้วครับบ๊ายบาย